ตาย ไม่ สายเทคอะ เย็บ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย ล้ม สุดโหด เรียบร้อย น็อก น็อกดาวน์ เอาจัดอะ เจอโครนอส โป้ง ไปกด กดดัน กดดัน เฮ้ย เน็ต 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 อย่าเป่งอ้าย ใช้ชีวิตแบบสโลว์ไลฟ์ โอ๊ย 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 เรียบร้อย แต่มันยังเหลืออีกราวหนึ่ง เด้ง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  อ้าว ใช้ตอนมันเลือดอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ แต่มีก็ต้องใช้แล้วล่ะ ส่งเรามางี้ละ มีก็ต้องใช้ มีอะไรใช้หมด มีอะไรใส่ให้หมด มันมีแค่ชีวิตเดียว โอกาสเดียว ที่เราจะพลิกสถานการณ์ได้ มันยังมีไม้ตายที่มันสามารถพลิกสถานการณ์เราได้อยู่ดี อ้าว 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 triple ดิ ทำให้ไม้ตายมันเป็นของไม่มีประโยชน์ ไม้ตายมันพอแรงอยู่ มันมีสวารูโด ทำให้สวารูโดมันไร้ประโยชน์ มันดูไม่ค่อยกลัวเลยฮะ โอ้ย เอ้ยโย ปึ้ง ร้อย โดน ตายแล้ว ตายนะ โอ้ย โป้ง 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 เราว่ามันต่อดีกว่า เพราะมันน่าจะเป็นหนทางที่ปลอดภัยมากกว่า เพราะมันจะรอใช้ไม้ตายแน่นอน อ้าว โอ้ย ว่ะ ใส่ผมแป๊บ เจองี้อีกแล้ว โคนอสอะไรอย่างงี้ไม่ทนผมเกลียดเลยนะ โคนอส สไตล์ใหม่ไม่ได้ทำคลิปเยอะเลยเฮ้ย อันนี้ก็จะออกเกมเดียวเลย สมบัติเทวะ คนหนึ่ง ขอแบบตึงๆนะ ตึงสุดเขตเลย ดูเลย เอ้ย ไม่สแปม ไม่สแปม คนดี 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 คนดีตีเคาน์เตอร์ คนดี ตบ โอ้ย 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 ปึ้ง ช็อตเลย โอ้ย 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 แหลก ห้ามแดดอะ โอ้ย พลังวิเศษ หายตัวได้ บอกแค่นี้แหละ พลังวิเศษ โดนทีมีลองหายตัวเลย มันคือพลังวิเศษ ไฟอะไรวะ จะเจอสไตล์พลังวิเศษ โดนต่อยบ่อยระวังหายตัว โอ้ย ทำไมมันสูงจังวะ เฮ้ย โอ้ย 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 โล่บาง เฮ้ย ไม่บางละ แป้งกรอบ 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 ต่อคอมโบยับ ยับ ยับ ใช้คาถาลับจ้ะ ข้าให้โอกาส สไตล์วิชาลับ โดนทีมีตอง งัวหลบแบบเท่ๆ ปึ้ง เอ้ย เขาเก็บตังค์เลย คิดว่าสีฟ้า สีฟ้าไก่ไม่ใช่นะเฮ้ย ผมตีบอสมันก็ยากอยู่ เอาขาดเลยอะ แต่อ้ายไม่ได้อะดิ แดดอะ แดดดิ แดดดิ สายลับ บล็อกละ มวยตายเปล่า ฉันให้โอกาสแก สายลับ ไม่ใช่คาถาลับวะ อุ๊ย แดด ตุ้ง ตัง เอ้ย มาเจ็บมือนิดนึง ปล่อยไม้ตายอย่างนี้ก็แปลกๆ นิดนึง ยอมเหรอ ตอนนี้ใจสู้อยู่ แดดสักหน่อยไหม ครับ ชึ แตง ป๊าบ ไม่ตาย ก็อีกดอก ปุ้ง แตง แดง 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 โคตรชอบท่าไม้ตายเลยว่ะ แตง แดง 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 แตง แดง แดง แดง